สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรัก และก็เป็นวันมาฆบูชาด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่มงคลยิ่งของชาวไทย เป็นวันกตัญญูแห่งชาติ และปีนี้ก็ส่งเสริมให้นักเรียนและเยาวชน ใช้วันแห่งความรักเป็นรักที่บริสุทธิ์นะคะ ตอนนี้หม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองเข้ามากันแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะสวีดัดสวัสดีเจ้าค่ะมัมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วนะเจ้าค่ะ อุ้ยช่วงนี้รู้สึกอึดอัดอึดอัดยังไงก็ไม่รู้หลังตรุษจีนมานี่อิ่มอวบอ้วนเหลือเกิน <laughs> เอาล่ะวันนี้ก็เป็นวันพิเศษสองวันในวันเดียวกันเลยนะเจ้าค่ะคือวันมาฆบูชาและวันแห่งความรักก็ขอให้ทุกท่านใช้วันนี้แสดงความรักอันบริสุทธิ์แก่กันนะเจ้าค่ะเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมกันดีกว่า เอาล่ะตอนนี้เราไปหยิกแกมหยอกกับการ์ตูนล้อการเมืองที่ฉบับแรกกันเลยดีกว่ากับเสียไทยรัฐเสนอเรื่องใบสั่งยาหานายก
หมออยากให้นายกปูลาออกเอานายกคนกลางไม่เอานายกจากเลือกตั้ง
คนกลางครับคนกลางปิดปิดว้าอย่างนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยเลยนี่นาเออหมอคิดว่านายกคนกลางจะแก้อาการป่วยของประเทศได้หรือไงล่ะฮะ
แน่นอนหมอว่านายกคนกลางคือเอ่อคือยาสารพัดนึกนะ
อ๋อ อะไรนี่นึกยังไงก็ไม่ออกอะสิ จี๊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 อคติทำลายชาติชัดๆเลยนะขอรับท่านจี๊จี๊
<laughs> ไอ้ยาใบสั่งยาหานายกเอสั่งยาสารพัดนึกแบบนี้ไปนึกมาดีๆก่อนดีกว่าไหมล่ะเจ้าคะ <laughs> ต่อไปติดตามกันที่ข่าวสดหนูนากับป้าแจ่มเจ้าค่ะ
คุณน้าเทพคะ คุณน้าจะชุมนุมใหญ่อีกแล้วเหรอคะ
อาฉายฉายจะชุมนุมใหญ่สามวันเลยไปไม่แล้วแม่หนูนา
ว้าอย่างนี้หนูนาแนะนำว่าเอาสามสิบวันไปเลยนะคะคุณนาจะได้ชนะเขาสักทีหนึ่ง
<laughs> ไอ้ยาแม่หนูนานี่หน้าตีนักเชียว <laughs> เดี๋ยวคุณลุงกำนันก็ร้องไห้แงแงแงบนเวทีอีกหรอกนะ <laughs> ไปปิดท้ายกันที่เดลินิวกับการ์ตูนขาประจำโดยขวดจ้ะค่ะ อ้าวไปเปรียบเทียบกันระหว่างยุคนั้นกับยุคนี้เป็นอย่างไร ยุคนั้นชาวนากับงูเห่า แต่มายุคนี้ชาวนากับจุดจุดจุด
ล่มรัฐบาลก็แล้วแล้วจะได้เงินจำนำข้าวนะชาวนา <laughs> เสร็จแน่แน่เลย
ไอ้ย่าอย่างนี้เขาเรียกว่ายิ่งกว่างูเห่าอีกนะเจ้าค่ะเอ้ยอุ้ยน่ากลัวเอาละวันนี้ก็หยิกแกมหยอกกันพอประมาณแค่นี้แหละเจ้าค่ะเอ้ยตอนนี้หมอป้าก็ได้เวลาต้องเจลลีไปเข้าวัดเวียนเทียนเหมือนกันนะเจ้าค่ะจะได้แผ่เมตตาเยอะๆด้วยอ่ะไปแล้วล่ะและสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ